แน่นอน นี่คือไทฮุกที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยความสงสัยเหมาะสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube เรื่องนี้อย่างเร้าใจ ถ้าคุณมีลูกกับคนแปลกหน้าเพราะเงิน แล้ววันหนึ่งคุณรู้ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ คุณจะทำยังไง หญิงสาวคนหนึ่งรับเงินจากมหาเศรษฐีเพื่อตั้งครรภ์แทน แต่เมื่อเด็กคลอดออกมาสิ่งที่เธอเห็นกลับเปลี่ยนทุกอย่างที่มนุษย์เชื่อมาตลอด เบื้องหลังชีวิตใหม่มีบางสิ่งเก่าแก่รอคอยจะถูกปลดปล่อย คุณจะทนดูต่อได้ไหม เมื่อแม่ต้องเลือกระหว่างความรักหรือการทำลายล้างโลก หากคุณต้องการแปลงเป็นเสียงบรรยาย หรือมีซับไตเติลแบบดึงดูดใจเพิ่มเติมในวิดีโอ เรายังสามารถจัดให้ได้ด้วย ไทเทิลเศรษฐีพันล้านจ่ายเงินให้หญิงสาวยากจน เพื่อตั้งครรภ์แทนเขา แต่เมื่อเด็กคลอดออกมาเขา แสงไฟจากโคมระย้าหรูในคฤหาสน์ใหญ่สาดลงบนใบหน้าสั่นไหวของมีนา หญิงสาวยืนกอดท้องที่ใหญ่ขึ้นทุกวัน เสียงนาฬิกาโบราณในห้องโถงดังก้องสะท้อนกับความเงียบ เธออาศัยอยู่ที่นี่ได้8 เดือน ในข้อตกลงที่มีเพียงเงินและความเงียบเป็นเงื่อนไข เศรษฐีพันล้านคนนั้นคุณกรันไม่เคยพูดมาก แต่ดวงตาของเขาเย็นเยียบอย่างกับน้ำแข็งที่ไม่เคยละลาย มีนาได้รับการดูแลอย่างดี อาหารแพงที่สุดยาเสริมดีที่สุดหมอเฉพาะทางมาตรวจทุกสัปดาห์ แต่เธอไม่เคยรู้สึกว่าอยู่ในบ้าน ที่นี่คือกรงทองที่ปิดประตูจากด้านใน คืนหนึ่งลมพัดหน้าต่างกระแทก เธอลุกขึ้นจากเตียงเพราะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติในร่างกาย น้ำคร่ำไหลลงมาตามขา เธอร้องเรียกพยาบาลที่ประจำอยู่หน้าห้อง ในเวลาไม่ถึง10 นาที เธอถูกพาตัวขึ้นรถหรูที่รออยู่ตลอดเวลา ห้องคลอดอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนชั้นสูง แสงไฟขาวสว่างเจิดจ้าตาจนเธอต้องหลับตา เสียงชีพจรของทารกดังผ่านจอมอนิเตอร์ ใจเธอเต้นแรงตามจังหวะนั้น หลายชั่วโมงผ่านไปเสียงร้องแรกของทารกดังกึกก้อง น้ำตาเธอไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว แต่ไม่มีเวลาได้กอดไม่มีเสียงแสดงความยินดี หมอพาเด็กออกไปอย่างรวดเร็วพร้อมผู้ชายในชุดสูทดำ มีนาถูกทิ้งให้นอนอยู่คนเดียวบนเตียง ร่างกายอ่อนแรงแต่ใจกลับกระวนกระวาย เมื่อเธอถามว่าเด็กอยู่ไหน ไม่มีใครตอบคำถามของเธอ2 วันต่อมาคุณกรันมาปรากฏตัวที่ปลายเตียง เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดใบหน้าเรียบเฉย เด็กไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป เขาพูดโดยไม่สบตาเธอ เธอพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง เสียงหัวใจเธอดังเหมือนกลองในหู คุณต้องลืมมันซะ เขาวางซองเงินหนาไว้บนโต๊ะข้างเตียง จากนั้นเขาก็เดินออกไป เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในคืนนั้นเอง มีนาฝันเห็นใบหน้าของเด็กน้อย เด็กไม่มีตา ผิวซีดขาวเหมือนหิมะ และในความเงียบของห้องพยาบาล เธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่ควรมีใครได้ยิน เสียงหัวเราะนั้น เบาเหมือนลมหายใจของปีศาจ มันแทรกเข้ามาในโสตประสาท ราวกับกระซิบจากที่ไกลแสนไกล มีนาลืมตาขึ้นทันที แต่ห้องกลับมืดสนิท ไฟที่ควรจะเปิดตลอดกลับดับลงอย่างไร้เหตุผล และอากาศเย็นเยียบจนขนลุกทั่วแผ่นหลัง เสียงฝีเท้าเล็กๆดังมาจากมุมห้อง ติ๊กต็อกช้าและมั่นคง เธอพยายามคว้าโทรศัพท์ แต่หน้าจอกลับไม่ติด เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เธอหันหน้าไปยังเสียง และเธอก็เห็นเงาเล็กๆรูปร่างของเด็กคนหนึ่ง ตัวเล็กผิวขาวซีด แต่ตากลับเป็นหลุมดำสองข้าง เด็กคนนั้นยืนอยู่ที่ปลายเตียง ไม่ขยับไม่กระพริบตา มีนาหายใจถี่ ร่างกายชายเย็น แม่ เสียงแหลมเล็กเรียกเธอ มันไม่ใช่เสียงของทารก มันคือเสียงของบางสิ่งที่เก่าแก่เกินกว่าจะเกิดในโรงพยาบาล เธอพยายามกดกริ่งเรียกพยาบาล แต่มือของเธอแข็งค้างกลางอากาศ เงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทีละก้าวทีละก้าว เสียงเครื่องวัดชีพจรเริ่มดังผิดจังหวะ ดังขึ้นเร็วขึ้นเหมือนหัวใจเธอกำลังจะแตกออก เธอกรีดร้อง แต่เสียงของเธอไม่มีใครได้ยิน ในเงามืดข้างเตียง เด็กคนนั้นยื่นมือขึ้น ปลายนิ้วของมันเย็นเยียบ แตะลงบนหน้าผากของเธอเบาๆ และทันใดนั้น ความทรงจำในหัวเธอเหมือนถูกฉีกออกจากกัน ภาพแปลกประหลาดไหลเข้ามาในจิตใจ ภาพของห้องทดลองใต้ดินที่เธอไม่เคยเห็น หลอดทดลองเรียงราย ทารกหลายร่างลอยอยู่ในของเหลวสีฟ้าใส เสียงชายคนหนึ่งพูดผ่านลำโพง เสียงแห้งแล้งแต่เปี่ยมด้วยอำนาจ เราต้องการเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุด หญิงสาวผู้ไม่เคยข้องแวะกับความมืด มีนารู้ทันที เธอคือผู้ถูกเลือกตั้งแต่ต้น ไม่ใช่เพราะความยากจน แต่เพราะเลือดในกายเธอ ภาพกระพริบเปลี่ยนไป เห็นคุณกรันยืนอยู่ในห้องหนึ่ง เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ข้างหลังเขาคือร่างของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ สูงผิวลอกเป็นชั้นๆ มีตาสามดวงเรียงตรงกลางใบหน้า มันจ้องไปที่ตัวอ่อนในตู้แก้ว แล้วหันมามองกล้องอย่างรู้ตัว มีนาสะดุ้งสุดตัว กลับมาสู่ความเป็นจริงในห้องพยาบาล เด็กยังคงยืนอยู่ปลายเตียง นิ้วเย็นๆนั้นยังค้างอยู่บนหน้าผากเธอ ดวงตาหลุมดำของมันลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเธอรู้สึกเหมือนจะถูกดูดเข้าไป หัวใจเธอเต้นถี่ ลมหายใจขาดห้วง เสียงเดิมกระซิบมาอีกครั้ง คราวนี้ลึกและชัดกว่าเดิม แม่รู้แล้วใช่ไหมว่าเราไม่ใช่ของโลกนี้ แสงไฟในห้องสว่างวาบขึ้นทันที แต่ร่างของเด็กได้หายไปแล้ว บนพื้นข้างเตียง มีรอยเท้าเล็กๆเปียกน้ำเลือด ลากยาวไปยังประตูที่แง้มไว้ครึ่งบาน มีนาเอื้อมมือไปหยุดลมหายใจตัวเองไว้ ดวงตาเบิกโพลงมองรอยเลือดที่ค่อยๆแห้งกรังบนพื้นขาวสะอาด หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก เสียงเครื่องวัดชีพจรดัง ปี๊บ ไม่เป็นจังหวะ เธอลุกขึ้นจากเตียงด้วยแรงที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ฝ่าเท้าเปลือยเหยียบลงบนพื้นเย็นเฉียบ แต่เธอไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกหนาว รู้เพียงอย่างเดียว เธอต้องรู้ความจริง ประตูห้องเปิดออกอย่างแผ่วเบา และทางเดินด้านนอกยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ไฟในโถงทางเดินสั่นไหว มีเสียงหึ่งๆจากหลอดไฟที่พร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ เธอก้าวไปตามรอยเลือดเล็กๆ นั้น ซึ่งตอนนี้เริ่มกลายเป็นรอยเท้าที่หยดยาวเป็นเส้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบทรุดลง คือเสียงเด็กร้องเบาๆดังมาจากห้องท้ายสุด มันไม่ใช่เสียงร้องไห้ของเด็กแรกเกิด มันคือเสียงครางต่ำๆเหมือนเจ็บปวดหรือหิวกระหาย มีนาหายใจเข้าลึก มือของเธอสั่น แต่เธอก็ยังเดินไป เมื่อถึงหน้าห้องนั้น ประตูไม้สีเทาปิดสนิทมีแสงสลัวลอดผ่านรอยแยก เธอยกมือขึ้นเคาะเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับ แต่ประตูค่อยๆเปิดออกเอง ส่งเสียงเอียดเบาๆที่เหมือนเสียงกรีดร้องในหู ข้างในห้อง เต็มไปด้วยกลิ่นเหล็กกลิ่นเลือดและกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ และที่กลางห้อง มีแท่นหินทรงกลมถูกแกะสลักด้วยอักขระแปลกประหลาด เด็กคนนั้นยืนอยู่บนแท่น ดวงตาหลุมดำของมันจ้องมาที่เธออีกครั้ง แม่มาแล้ว เสียงมันแหลมสูงแทรกเข้าไปในความคิดของเธอโดยไม่ผ่านหู มีนาเริ่มสั่นทั้งตัว ขาแทบไม่มีแรงพยุง แต่ก่อนที่เธอจะถอยหลัง เด็กคนนั้นชูมือขึ้นช้าๆ และบางสิ่งเริ่มเคลื่อนไหว ใต้พื้นหินที่เขายืนอยู่ พื้นเริ่มสั่นสะเทือน เบาๆก่อนจะรุนแรงขึ้นเหมือนแผ่นดินไหวเฉพาะจุด มีนาจับขอบประตูแน่น แสงสีแดงสลัวเริ่มส่องลอดออกจากรอยแยกในหิน เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากใต้พื้น ลึกหนักแน่นเหมือนบางสิ่งขนาดมหึมากำลังตื่นจากการหลับไหล อักขระบนแท่นหินเรืองแสง เส้นสายหมุนวนไปรอบตัวเด็กที่ยังคงยืนนิ่ง เขากำลังจะมา เสียงนั้นกระซิบอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นเสียงของหลายคนซ้อนกัน ผู้หญิงผู้ชายเด็กทารกและบางเสียงที่ไม่มีลมหายใจ มีนาเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลไม่หยุดเธอกลัวจนขยับไม่ได้ แต่ในใจของเธอกลับมีคำถามเดียว เขาคือใคร เงาดำเริ่มโผล่ขึ้นมาจากรอยแยก เหมือนควันแต่หนาแน่นเหมือนของเหลว มันเลื้อยขึ้นช้าๆล้อมรอบร่างของเด็กคนนั้น กลิ่นเหม็นไม่เหมือนเนื้อสุกปะปนกับกำมะถันแผ่กระจายไปทั่วห้อง มีนาพยายามจะหันหลังหนี แต่ขาของเธอไม่ขยับ ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง หรือจิตใจของเธอเองไม่ยอมปล่อยให้หนี เสียงร้องแหลมของเด็กดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงของเด็กคนเดิม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธ และเจ็บปวดในระดับที่ไม่ใช่มนุษย์ แท่นหินแตกออกเป็นรอยร้าว ลำแสงสีดำพุ่งขึ้นสู่เพดาน และในวินาทีนั้นเอง มีนาเห็นมัน สิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากใต้โลก สิ่งที่เธอเป็นผู้ให้กำเนิดเองกับมือ มันสูงกว่าทุกสิ่งที่เธอเคยเห็น ร่างของมันเหมือนสร้างจากกระดูกพันกันเป็นเส้นยาว ห่อหุ้มด้วยเนื้อสีดำที่เปียกชื้นและไหลตลอดเวลา ไม่มีใบหน้า มีเพียงตาจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วร่าง แต่ละตากระพริบสลับกัน เหมือนมันกำลังมองทุกมุมของห้องในเวลาเดียวกัน เสียงมันหอบหายใจลึก คล้ายสัตว์ยักษ์ย้ายที่ถูกขังมานานนับพันปี และทุกครั้งที่มันหายใจ พื้นห้องก็สั่นสะเทือนเหมือนหัวใจของโลกเต้นตาม เด็กคนนั้นหรือสิ่งที่เคยเป็นเด็กกำลังลอยขึ้นกลางอากาศ แสงสีดำจากร่างของมันแผ่คลุมทั่วเพดาน อัครบนแท่นหินลุกเป็นไฟ มีนารู้สึกเหมือนเลือดในตัวกำลังเดือด หัวใจเธอกำลังเต้นผิดจังหวะรุนแรงและเร็วเกินควบคุม เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกจากปาก ตาของสิ่งนั้นทั้งหมดหันมามองเธอพร้อมกัน และทันใดนั้น เธอเห็นภาพในหัวเป็นฉากๆ ภาพของโลกที่ล่มสลาย เมืองที่ไฟไหม้น้ำทะเลกลายเป็นสีดำ ผู้คนวิ่งหนีจากเงามืดที่ลอยต่ำไปตามถนน เธอเห็นเด็กคนนั้นยืนอยู่บนซากโบสถ์ ร่างกายเปลือยเปล่าตาหลายคู่เริ่มขึ้นบนหลัง เสียงของมันดังในหัวเธออีกครั้ง แม่ให้ชีวิตแก่ข้า แม่ต้องอยู่เพื่อเห็นโลกที่ข้าจะเปลี่ยน มีนาเริ่มหายใจไม่ทัน โลกทั้งใบหมุนไปหมด และในวินาทีนั้นเอง บางสิ่งจากภายในร่างเธอก็ขยับ ขยับเหมือนมีสิ่งมีชีวิตตัวที่สอง ตื่นขึ้นมาจากส่วนลึกของเธอเอง ไม่ใช่ความรู้สึกของแม่ แต่เป็นความรู้สึกของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอก็มองหน้าท้องตัวเอง แบนราบแต่ข้างในกลับมีแรงสั่นสะเทือนเหมือนคลื่นกระแทก เลือดเริ่มไหลจากจมูก จากหู จากดวงตา เสียงหัวเราะของเด็กดังสนั่นห้อง พร้อมกับเสียงคำรามของปีศาจยักษ์ย้ายที่ยังคงขยายร่างขึ้นเรื่อยๆ แสงสีดำเริ่มพุ่งออกจากพื้น แหวกอากาศเหมือนมีดกรีดผ้ากำมะหยี่ และตรงกลางห้อง มีบางสิ่งคล้าย ประตูค่อยๆปรากฏขึ้น วงกลมของอักขระโบราณหมุนวน ปล่อยพลังงานเย็นจัดที่ทำให้ลมหายใจเธอกลายเป็นไอน้ำ มีนาอยากจะร้อง แต่เสียงในหัวเธอชัดเจนเกินไป แม่คือผู้เปิด แม่คือต้นทางของพันธสัญญา เธอรู้แล้วว่าร่างกายของเธอ ไม่ได้เป็นแค่ภาชนะสำหรับทารก แต่มันคือกุญแจ ประตูนั้นเริ่มเปิด แสงภายในไม่มีสี แต่มันกลืนทุกแสงที่อยู่รอบข้าง พื้นใต้เท้าเริ่มยุบตัวลง เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะกลืนเธอเข้าไป ในนาทีที่สติแทบหลุด เธอได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เบานุ่ม ลึก ไม่ใช่ของเด็ก ไม่ใช่ของปีศาจ แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่เธอไม่ควรจำได้ ทว่าหัวใจของเธอกลับเต้นแรงขึ้นเมื่อได้ยินมันอีกครั้ง เสียงกระซิบว่า มีนาเจ้าต้องตื่นก่อนที่มันจะสายเกินไป เสียงนั้น อบอุ่นแต่ทรงพลัง เหมือนแสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านม่านหมอกหนา มีนารู้สึกถึงบางสิ่งภายในร่างกายเปลี่ยนไป เหมือนแรงสะกดที่เคยตรึงเธอไว้กำลังแตกออกทีละเส้น ดวงตาเธอพร่าเลือน แต่ภาพหนึ่งเริ่มชัดเจนขึ้นในใจ ใบหน้าของแม่เธอ รอยยิ้มอ่อนโยนในวันที่ไม่มีอะไรเหลือ ความรู้สึกเก่าๆตื่นขึ้น ความทรงจำที่ถูกกดไว้ใต้เงามืดกลับมาอย่างรุนแรง เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง เจ้าต้องเลือก เลือดของเจ้าเปิดประตู แต่เจตจำนงของเจ้าคือกุญแจ สิ่งมีชีวิตยักย้ายยังคงลอยเหนือแท่นหิน ตาแต่ละดวงหันซ้ายขวาอย่างไร้ทิศทาง เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ไม่มีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่เลย ปีกที่เหมือนจะสร้างจากเส้นเอ็นและเงาดำกางออก มันกรีดร้องด้วยเสียงที่ทำให้ผนังห้องแตกร้าว แต่มีนา กลับไม่กลัวอีกแล้ว มือของเธอกำแน่น หัวใจเต้นตามจังหวะใหม่ที่ไม่ใช่ของปีศาจ แต่เป็นของเธอเอง เธอค่อยๆก้าวไปข้างหน้า แสงสีดำที่เคยกัดผิวกลับแยกตัวออกเมื่อเธอเข้าใกล้ เด็กคนนั้นหยุดนิ่ง ดวงตาหลายคู่ของมันเบิกโพลง มันรู้ เจตจำนงของแม่ คือสิ่งที่แม้แต่ปีศาจก็ไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป เธอก้าวขึ้นแท่นหิน แต่ละก้าวเหมือนกระแทกพื้นโลกให้สั่นไหว เสียงคำรามจากสิ่งมีชีวิตยักย้ายเริ่มเปลี่ยน จากความมั่นใจ กลายเป็นความหวาดกลัว อากาศรอบตัวมีนาเรืองแสง ไม่ใช่แสงที่มองเห็นด้วยตา แต่แสงที่เกิดจากพลังภายในที่เธอไม่เคยรู้ว่ามี เด็กคนนั้นก้าวถอยหลัง ปีกของมันหุบเข้าหาตัวร่างเริ่มสั่น แม่อย่า เสียงของมันไม่ใช่คำสั่งอีกต่อไป แต่คือคำวิงวอน มีนาเอื้อมมือออกไป แต่กลางอกของเด็ก ที่ตรงนั้นมีบางสิ่งเต้นอยู่ ไม่ใช่หัวใจ แต่เป็นจุดศูนย์กลางของสิ่งผิดปกติทั้งหมด เธอรู้ว่าถ้าเธอกำมือแน่น ประตูที่เปิดอยู่จะปิด สิ่งที่แอบซ่อนในเงาอีกฟากหนึ่งจะถูกขังตลอดไป แต่ก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นลูกของเธออีก ไม่มีวันรู้ว่าเด็กคนนั้น ยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ เสียงรอบห้องเงียบสนิท แม้แต่ปีศาจตัวยักษ์ย้ายยังหยุดเคลื่อนไหว ทุกสิ่งรอการตัดสินใจจากเธอ รอเพียงหนึ่งคำตอบจากแม่ผู้ให้กำเนิด และในหัวใจเธอ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นอีกครั้ง จะรักหรือจะลบล้าง มือของเธอสั่น นิ้วแตะอยู่ตรงกลางอกเล็กๆ นั้น จุดที่พลังอันมืดดำไหลเวียนเงียบงัน เธอมองเข้าไปในดวงตาหลุมดำคู่นั้น และในความว่างเปล่า เธอกลับเห็นอะไรบางอย่าง ภาพของเด็กคนหนึ่ง หัวเราะ ยิ้ม ยื่นมือมาแตะใบหน้าของเธอ ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่เครื่องมือแห่งการทำลาย แต่คือ ลูก บางสิ่งในหัวใจเธอเริ่มแหลกสลาย ความโกรธความหวาดกลัวความเจ็บปวด ไหลรวมกันกลายเป็นประกายบางอย่าง มันเรืองแสงจากกลางอก แสงนั้นทะลุผ่านมือเธอเข้าไปในร่างเด็ก เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันที ไม่ใช่จากเด็ก แต่จากเงาดำรอบห้อง อักขระบนแท่นหินเริ่มมอดดับ ประตูเริ่มปิดลงเองโดยไม่มีใครแตะต้อง แสงสว่างกลืนแสงสีดำ เหมือนแสงอรุณผลักไล่ราตรีที่ยาวนาน เด็กในอ้อมแขนของเธอล้มลงกับอก หายใจช้าลึก สม่ำเสมอ ดวงตาของเขาค่อยๆ เปลี่ยน จากหลุมดำกลับกลายเป็นดวงตากลมโตแบบที่ทารกควรมี มีนากอดเขาแน่น น้ำตาหยดลงบนหน้าผากลูก เหมือนคำอธิษฐานที่ไร้เสียงแต่ทรงพลังที่สุด และเบื้องหลังพวกเขา สิ่งมีชีวิตยักย้ายส่งเสียงคำรามครั้งสุดท้าย ก่อนจะสลายหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้เลย ห้องทั้งห้องเงียบลง แสงสุดท้ายจากอักขระบนพื้นมอดดับ เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดหน้าต่าง กระทบใบหน้าเปื้อนน้ำตาของมีนา อ้อมแขนของเธออบอุ่น ลูกน้อยหลับสนิทในอ้อมอก ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่เครื่องมือ แต่เป็นชีวิตที่เธอเลือกจะรัก มีนาลุกขึ้นจากแท่นหินอย่างช้าๆ ห้องที่เคยเต็มไปด้วยพลังมืดกลับสงบราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์ใด เสียงร้องครางหายไป กลิ่นเลือด กลิ่นกำมะถัน เหลือเพียงกลิ่นของผิวเด็กทารก บริสุทธิ์อ่อนโยนและเปราะบาง เธอเดินออกจากห้องนั้น ทางเดินที่เคยยาวและเย็นเยียบ ตอนนี้กลับรู้สึกสั้นลงอย่างประหลาด เมื่อประตูห้องพยาบาลปิดลงเบื้องหลัง เหมือนโลกใบเก่าได้ปิดฉากลง ข้างนอก แสงอาทิตย์ยามเช้าทาบทอลงบนใบไม้ สายลมอ่อนๆพัดผ่านปลายผมของเธอ เด็กน้อยขยับตัว ส่งเสียงครางเบาๆก่อนจะยิ้มในนิทรา มีนาหลับตาสูดลมหายใจลึก ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่เธอรู้ว่า ตราบใดที่หัวใจของเธอยังเลือกจะรัก เธอก็จะปกป้องเขา แม้ต้องเผชิญเงามืดอีกกี่ครา เพราะเขา คือลูกของเธอ